เรื่องเล่าพญานาค แน่นอนครับ เรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคมีมากมาย แต่ผมจะเล่าเรื่องราวที่ผสมผสานตำนานและความเชื่อจากหลากหลายแหล่ง เพื่อให้ท่านได้รับชมรับฟังครับ ณ เมืองบาดาลอันเร้นลับ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ของแม่น้ำโขง มีนครอันงดงามที่ปกครองโดยพญาอนันตนาคราช ผู้มีฤทธานุภาพและเมตตาธรรม พระองค์มีพระธิดาองค์หนึ่งนามว่ามณีจันทร์ ผู้มีรูปโฉมงดงามและมีจิตใจบริสุทธิ์ มณีจันทร์มีความใฝ่ฝันที่จะได้เห็นโลกมนุษย์ จึงมักแอบขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อชมความงดงามของโลกภายนอกอยู่เสมอ วันหนึ่ง ขณะที่มณีจันทร์แปลงกายเป็นมนุษย์ และเดินเล่นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เธอได้พบกับท้าวภุชงค์ เจ้าชายหนุ่มรูปงามจากเมืองมนุษย์ ทั้งสองตกหลุมรักกัน และให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์ แต่ความรักของทั้งสองกลับถูกขัดขวางโดยพญากาลนาค ผู้มีจิตใจอิจฉาริษยา และต้องการครอบครองมณีจันทร์ พญากาลนาคได้วางแผนชั่วร้าย โดยการแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม และหลอกลวงท้าวภุชงค์ให้เข้าใจผิดในตัวมณีจันทร์ ท้าวภุชงค์หลงเชื่อคำยุยงของพญากาลนาค และตัดความสัมพันธ์กับมณีจันทร์ มณีจันทร์เสียใจเป็นอย่างมาก และกลับไปยังเมืองบาดาลด้วยความโศกเศร้า เมื่อพญาอนันตนาคราชทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็ทรงกริ้วเป็นอย่างมาก และสั่งให้ทหารนาคจับตัวพญากาลนาคมาลงโทษ พญากาลนาคถูกลงโทษอย่างแสนสาหัส แต่ด้วยความแค้นที่ฝังลึก มันจึงสาปแช่งให้แม่น้ำโขงแห้งเหือด และเกิดภัยพิบัติแก่เมืองมนุษย์ เพื่อให้ท้าวภุชงค์ได้รับความทุกข์ทรมาน คำสาปของพญากาลนาคส่งผลให้แม่น้ำโขงแห้งเหือดอย่างรวดเร็ว พืชผลเหี่ยวเฉา ผู้คนล้มตาย และเมืองมนุษย์ตกอยู่ในความมืดมิด ท้าวภุชงค์รู้สึกสำนึกผิด และออกตามหามณีจันทร์เพื่อขออภัย เมื่อท้าวภุชงค์พบมณีจันทร์ เขาได้ขออภัยจากใจจริง และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้มณีจันทร์ฟัง มณีจันทร์ให้อภัยท้าวภุชงค์ และขอให้พญาอนันตนาคราชยกเลิกคำสาป พญาอนันตนาคราชเห็นแก่ความรักอันบริสุทธิ์ของทั้งสอง จึงยกเลิกคำสาป และบันดาลให้น้ำในแม่น้ำโขงกลับมาไหลเอ่อดังเดิม แต่พญากาลนาคยังคงไม่ยอมแพ้ มันได้รวบรวมพรรคพวกและยกทัพมายังเมืองบาดาล เพื่อทำสงครามกับพญาอนันตนาคราช สงครามระหว่างพญานาคทั้งสองฝ่ายดำเนินไปอย่างดุเดือด แต่ด้วยความสามัคคีและความรักของมณีจันทร์และท้าวภุชงค์ทำให้ฝ่ายพญาอนันตนาคราชได้รับชัยชนะ พญากาลนาคถูกกำจัด และความสงบสุขกลับคืนสู่เมืองบาดาลและโลกมนุษย์ มณีจันทร์และท้าวภุชงค์ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข และเรื่องราวความรักของทั้งสองได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคในฐานะผู้พิทักษ์สายน้ำ ความรักอันบริสุทธิ์ที่สามารถเอาชนะอุปสรรค และผลกรรมของการกระทำชั่วร้าย นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์และเมืองบาดาล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและตำนานของภูมิภาคนี้